คะแนนที่ควรจะได้แบบ standard ที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เนี่ยในวิชาสังคม A-level เนี่ย เธอควรจะต้องได้สักประมาณ 60 นะ 60 ขึ้นไปอ่ะถึงจะดีนะ นี่คือเคล็ดลับสำคัญในการวางแผนเตรียมตัวสอบนะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าสู่สิ่งที่ครูป๊อปจะนำมา ฝากนักเรียนทุกคนเนาะก็คือการเตรียมตัวสอบนะในวิชาสำหรับซีรีส์ของเราตอนนี้นะครูป๊อปก็จะสอน สองวิชาทุกคนนั่นก็คือแนวข้อสอบการเตรียมตัวในวิชาพระพุทธศาสนานะแล้วก็อีกวิชาหนึ่งคือหน้าที่พลเมืองซึ่งขนมาหมดเลย ทั้งแพ็กเกจทั้งสังคมวิทยาทั้งรัฐศาสตร์ทั้งนิติศาสตร์นะโดยใน ตอนเรียนนี้นะคือเนื่องจากว่าเรามีเวลาไม่เยอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเรียนนี้ครูป๊อปก็จะสอนในส่วนนี้ก่อนเลย เป็นยังไงเตรียมตัวทันไหมที่จะรับการอิ่มเอมของกระแสธรรมะที่ครูป๊อปจะเริ่มเทศนาธรรมะนะต่อไปนี้นะเราจะพูดถึงพระพุทธศาสนาก่อนแล้วก็หน้าที่พลเมืองก็จะเป็นตอนต่อไปแต่อย่าลืมว่าวิชาอื่นๆถ้าเกิดว่าอยากรีบเรียนเศรษฐศาสตร์ประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์นะเรียนย้อนหลังได้เลยในรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้เข้าไปสู่เว็บไซต์ปุ๊บเจอคลังไปกดหา สิ่งที่ครูป๊อปสอนเนี่ยจะมีเป็นคลังเลยทีเดียวเยอะเนาะอ่ะล่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะเข้ามาสู่การเตรียมตัววิชาศาสนาก่อนนะอ่ะครูพูดอย่างนี้ก่อน ทุกคนในคลาสเรียนนี้เนี่ยครูจะบอกวิธีการเตรียมตัวสอบวิชาศาสนานะซึ่งจะมีทั้งหมด10ข้อใช่ไหมใน10ข้อนี้ทุกคนมากกว่าครึ่ง อันนี้ก็จะแล้วแต่อารมณ์อาจารย์ในปีนั้นๆที่สร้างข้อสอบว่าอยากจะให้มากกว่าครึ่งไปเท่าไหร่มันจะเป็นพระพุทธศาสนานะบางปีก็9ข้อเลยเป็นพระพุทธนะหรือบางปีก็8ข้อ7ข้อ6ข้ออะไรก็แล้วแต่อารมณ์เขาอะแต่แน่นอนว่ามันมากกว่าครึ่งนะ